สวัสดีค่ะมุกเองนะคะ ก็คือจะบอกว่าช่วงนี้เรามีปัญหาแบบว่าปวดหลังเป็นสิวอะไรบลาบลาบลาเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็รู้สึกว่านอนไม่ค่อยหลับด้วยอะไรอย่างนี้ก็เลยอยากจะไปลองวิธีการแบบรักษาเป็นแพทย์แผนทางเลือกแพทย์แผนจีนอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นฝังเข็มครอบแก้วที่เราไปดูรีวิวมา เราก็รู้สึกว่าอยากจะไปลองอะไรเงี้ยแล้วก็เลยจะทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนน่ะได้แบบว่าลองไปกับเราด้วยนะว่าจะผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปรอดูกันนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยชื่อว่าคลินิก mandarin clinic นะอยู่ที่เส้นพระราม 4นะคะเขาก็จะเป็นการรักษาแพทย์แผนจีน มีสมุนไพรจีน มีการรักษาแบบฝังเข็มครอบแก้วกัวซาติดหมุดที่หูอะไรอย่างเงี้ยอยากไปลองว่าเราอาจจะรู้สึกยังไงเดี๋ยวลองไปดูพร้อมๆกันเลยละกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่คลินิกเลยจ้าขับรถกันนะ นะคะตอนนี้ก็อยู่ในคลินิกแล้วนะคะ ทางพยาบาลเขาก็ให้มุก แบบว่ากรอกข้อมูลแล้วก็เหมือนเช็คประวัติสุขภาพอะไรอย่างนี้ จะได้ไปประกอบการวินิจฉัยว่าจะรักษาอะไรยังไงบ้างให้คุณหมอดู ไปกรอกกันนะ จะวัดความดันก่อน
ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นการพูดคุยกับคุณหมอค่ะ คุณหมอก็จะสอบถามข้อมูลของเราว่าเรามีปัญหาตรงไหน การใช้ชีวิตการพักผ่อน การทานอาหารนะคะ เพื่อจะได้ไป ประกอบการรักษาค่ะ
ก็เมื่อกี้นะคะคุยกับคุณหมอไปแล้วก็ ประมาณว่าเราก็แบบพฤติกรรมของเราก็ค่อนข้างแบบอาหารอะไรอย่างนี้ด้วยหลายอย่างเลยก็เลยต้องทำครอบแก้วฝังเข็มอะไรเขาจะให้ทำอะไรก็จะเต็มเลยวันนี้จะได้รู้ว่าเป็นยังไงก็เดี๋ยวเขาจะให้เปลี่ยนชุดเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันเลยจ้ะ
ขั้นตอนนี้จะเป็นการติดหมุดที่ใบหูนะคะ มุกก็เลือกข้างขวาค่ะ คุณหมอให้ติดข้างเดียว เราก็คอยกดระหว่างวันได้ค่ะ จนกว่ามันจะหลุด
ก็คือมีเรื่องนี้ติด
ในเรื่องของการนอน
นอนไม่หลับ
ไม่หลับใช่ของอาการปวดเอวแล้ว
แล้วก็ ปวดเอว
ก็ จะมีในเรื่องของปรับสมดุลในเรื่องของการทำงานของม้ามของตับอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะติด
ใช่
แล้วอย่างนี้ต้องกด กี่วันคะ
กดได้เรื่อยๆเลยค่ะจนกว่ามันจะหลุดเนาะใช่
จะหลุดเนาะ
อย่างก่อนนอนค่ะยิ่งกดก่อนนอนก็ได้ตัวนี้นะคะอยู่ที่เป็นในเรื่องของการนอนหลับก็สามารถกดได้เรื่อยๆก่อนนอน
แบบ กดตืดข
ต่อมาทำการฝังเข็มทั่วทั้งหลังเลยนะคะ บริเวณที่เป็นสิวแล้วก็บริเวณที่เราปวดหลังด้วยค่ะ ทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ แล้วมาต่อกันที่ครอบแก้วเลยค่ะ โดยใช้ความร้อนนะคะ อันนี้เมื่อคุณหมอทำทั่วทั้งหลังแล้วก็จะครอบแก้วคาไว้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 3 นาที หรือว่าถ้าเราทนร้อนได้คุณหมอก็จะเพิ่มเวลาให้ค่ะ อยากบอกว่าสีที่ออกมาสำหรับหลังมุกนี่จะเป็นสีแดงๆแบบชมพูนิดนึงนะคะ ถือว่าโอเค ไม่ได้มีความร้อนอยู่ในร่างกายมากเท่าไหร่สำหรับบางคนที่แดงจัดๆ ก็แสดงว่ามีความร้อนในร่างกายอยู่มากนะคะ
เสร็จแล้วเย้ ก็อันนี้มาทำที่ให้ดูไปทั้งหมดนะคะสำหรับฝังเข็มแล้วก็ครอบแก้วใช่ไหมอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วใช้เวลาไม่นานนะรอบแรกก็คือ15นาทีรอบนึงแค่3นาทีเท่านั้นเองรู้สึกว่าตอนนี้ความรู้สึกคือแบบผ่อนคลายสบายเบาสบายมากเลยเหมือนเรามาแบบว่าทำทรีทเมนต์นวดอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกดีมากเลยนะไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยเราเคยแต่เห็นที่เขาแบบไปรีวิวกันนะเนาะอันนี้เราก็แบบมาลองทดลองทำแล้วก็มาถ่ายให้ทุกคนได้ดูด้วยว่าแบบเผื่อเป็นกรณีศึกษาว่าสนใจอยากจะทำแพทย์แผนทางเลือกแบบบำบัดศาสตร์แบบจีนนะคะฝังเข็มครอบแก้วอะไรอย่างนี้เชื่อเลยว่าทุกคนเป็นออฟฟิศซินโดรมกันเยอะแล้วก็อาจจะแบบยืดตามนู่นนี่นั่นเหมือนมาปรึกษาคุณหมอได้เลยอันนี้แล้วก็เราก็จะได้รู้ว่าอันไหนเหมาะกับเราการรักษาแบบไหนเหมาะกับเราด้วยก็คือครั้งนี้คือเป็นครั้งแรกที่มุกได้มาทำเลยนะแล้วก็ได้มาถ่ายให้ทุกคนได้ดูเผื่อแบบสนใจอยากจะมาทำก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นเลยนะเอาจริงๆแบบ ไม่เจ็บเลยอะแบบ ไป ฉีดโบท็อกซ์เจ็บกว่า และสำหรับใครที่สนใจอยากจะมารักษาแพทย์แผนจีนแบบที่มุกมาในวันนี้นะคะ ก็มาได้เลยนะที่ Mandarin Clinic นะคะ อยู่ตรงพระราม 4 เลย search มาที่ Google Map ได้เลยนะจ๊ะ แล้วสำหรับใครที่ชมอยู่นะคะ ก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะแล้วถ้าเกิดว่ามุกมีอะไรดีๆ ก็จะมาแชร์แบบนี้อีกเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปเดียวถัดไปบาย